มิตร มิตรชัยและเลม่อนวงสวัสด์ตีตื้นทำคะแนนพิชิตใจสไมล์ ศศินา นาทีนี้ความจึ้งต้องยกให้ละครสั้นโซนเจ็ดเขตพิศวงแห่งค่ายดาราวิดีโอเท่านั้นจริงๆแถมยังชวนให้คนดูมาร่วมพิศวงอีกต่างหากเพราะไม่รู้เลยว่าในแต่ละสัปดาห์จะมาแนวไหนซึ่งมีทั้งบูลี้ลับดราม่าความรักมาให้เลือกชมกันไม่เบื่อและยังการันตีความสนุกจากผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงเวอร์อย่างลอนคณวัฒน์สังวริบุตรแน่นอนแถมตอนนี้มีความพิเศษอีกด้วยเพราะได้สองพระเอกหนุ่มจากละครจากจากวงวงอย่างมิตร มิตรชัยและเลม่อนวงสวัสด์สุริยชัยวัฒนะมาฟาดฟันกันเพื่อทำคะแนนพิชิตใจนางเอกสาวตาโตอย่างสไมล์ ศศินาพนมธรณิตกุลนอกจากนี้ยังได้นักแสดงสาวดาวรุ่งอย่างเซนกุลปริยาสอนนินและนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือวีรชัยหัดโกวิทมาร่วมกันสร้างสีสันและความสนุกให้เข้มข้นขึ้นโดยเรื่องราวเกิดขึ้นจากอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่มีช่างซ่อมเป็นผู้หญิงชื่อว่าขวัญ สไมล์ ศศินาเป็นลูกสาวของสกลวีรชัยเจ้าของอู่ซึ่งไตรมิตร มิตรชัยรุ่นพี่ช่างซ่อมในอู่แอบหลงรักขวัญแต่ไม่กล้าจีบแต่ดันมีศัตรูหัวใจชื่อว่าวัดเลม่อนวงสวัสด์หนุ่มไรเดอร์ที่เอารถมอไซค์มาซ่อมแล้วเกิดตกหลุมรักขวัญเดินหน้าจีบจนขวัญตกลงลองคบกันแต่ไม่นานมิกิเซนกุลปริยาแฟนสาวสุดสกอยของวัดที่เลิกล่ากันไปตามมาอาละวาดขวัญที่อู่ทำเอาสกลไม่พอใจยุให้ไตรเดินหน้าจีบขวัญเพราะรู้ว่าไตรแอบชอบลูกสาวเขาอยู่ไตรจะกล้าเดินหน้าจีบไหมแล้วความรักของขวัญกับวัดจะฝ่าฟันอุปสรรคจากแฟนเก่าสุดขี้หึงอย่างมิกิไปได้หรือไม่หรือเรื่องราวต่างๆจะหักมุมจนเดากันไม่ออกอย่างไรบ้างโปรดติดตามชมในรายการโซนเจ็ดเขตพิศวง ตอน อู่ซ่อมรักพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า